องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมเปิดการแข่งขันกีฬาเปตอง อุตุคัพครั้งที่ สิบสาม เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกานายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในนามนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเปตอง อุตุคัพครั้งที่ สิบสาม ณ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกโดยมีนายวิวัฒน์อินทรพานิชผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขันแขกผู้มีเกียรติและประชาชนเข้าร่วมนายวิวัฒน์อินทรพานิชผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกกล่าวในฐานะประธานจัดการแข่งขันว่าการจัดการแข่งขันเปตองอุตุคัพครั้งที่ สิบสาม ได้รับการสนับสนุนจากชมรมเปตองจังหวัดภูเก็ตหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนในท้องถิ่นได้จัดขึ้นเพื่อต้านภัยยาเสพติดรวมทั้งเป็นการส่งเสริมสุขภาพและเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนและหน่วยงานในท้องถิ่นภาคใต้ให้มีกิจกรรมรวมกันเพื่อพัฒนาเยาวชนให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และได้มีประสบการณ์จากการแข่งขันเพื่อหารายได้สนับสนุนสวัสดิการของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้านการกีฬาและนันทนาการในการสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของท้องถิ่นโดยการจัดการแข่งขันครั้งนี้แบ่งออกเป็นประเภททีมบุคคลทั่วไปดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองและดิวิชั่นสามซึ่งผู้ชนะในประเภทต่างๆจะได้รับรางวัลถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลรวมกว่า สามหมื่น บาท
คือจริงๆเราจัดแข่งขันทุกปีนะปีนี้เป็นครั้งที่สิบสามนะครับวัตถุประสงค์ครับโดยทั่วไปก็คือเรื่องของการก็คือหนึ่งความสามัคคีแล้วก็มีแลกเปลี่ยนนะครับคือด้านประสบการณ์การกีฬาของเปตองแล้วก็สองเรื่องของ ต้านยาเสพติดนะฮะก็คือจะให้เยาวชนหันมาสนใจด้านกีฬานะครับ เป็นหลักครับคือคือทุกปีนี้ฮะมีทีมต่างๆทางภาคใต้เกือบทุกจังหวัดนะมาก็ประมาณหกสิบกว่าทีมขึ้นไปนะครับ และผล ผลที่ออกมาที่เราเราจัดนี้ก็มีเห็นชัดเจนก็คือว่า นักกีฬาที่ที่เกิดจากศูนย์นี้นะฮะก็คือลูกของอุตุเองเนี่ยก็คือประสบความสำเร็จครับติดทีมชาติแล้วก็เป็นแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วนะเยาวชนนะตอนนี้ก็ยังเป็นทีมชาติอยู่นะครับคือคุณธนากรนะครับสังแก้วนะครับ การจัดการแข่งขันนะครับก็คือถ้าอุตุเองก็คงจะไม่สำเร็จนะครับส่วนใหญ่ก็ได้รับความร่วมมือจากคือองค์หน่วยงานราชการเกือบทุกหน่วยนะครับโดยเฉพาะอบจหรือว่าอบตอะไรพวกนี้นะครับแล้วภาคเอกชนพวกนี้แล้วร้านค้าอะไรต่างๆนะครับก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีแล้วก็มีประชาชนแล้วแล้วก็ ข้าราชการด้วยนะครับให้การการร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ในนามของตัวแทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านไพบูลย์อุปติสิงห์ครับท่านก็มีนโยบายนะครับที่ชัดเจนในเรื่องของกีฬาครับเพื่อส่งเสริมให้ทุกองค์กรนะครับในจังหวัดภูเก็ตนะครับได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอบจนะครับเป็นอย่างดีสำหรับในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบสามนะครับที่ทาง อุตุนิยมวิทยานะครับ ได้โดยท่านวิวัฒน์นะครับให้เกียรติทางอบจ ท่านนายกไพบูลย์นะครับทุกครั้งด้วยดีตลอดมา อบจนะครับก็ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนนะครับในด้านกีฬาโดยเฉพาะ อุตุคัพนะครับไม่ว่าจะเป็นครั้งนี้หรือครั้งต่อไปนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับในนามของท่านนายกก็ขอให้กำลังใจครับกับท่านผู้นำการนะครับที่จะดำเนินการกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับให้กับ พี่น้องประชาชนลูกหลานต่อไปครับขอบคุณมากครับผมครับ